เอาละครับผมต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมนะวันนี้ก็จะมารีวิวเป็นเหรียญเหนือดวง บารมีเก้านะครับพระปลัดตะวันอิทธิโชโตนะครับผมนะหรือพระอาจารย์แจ้ วัดน้อมประชาสรรค์นะครับเหรียญนี้จะเป็นเหรียญแจก ในพิธีนะครับหรือเหรียญแจกทานนะครับผมนะจำนวนการจัดสร้างจะอยู่ที่ หนึ่งพัน เหรียญนะครับผมนะแต่ จะแจกห้าร้อยเหรียญนะครับและอีกห้าร้อยเหรียญมอบให้พระอาจารย์ นะครับผมนะ ก็ เหรียญนี้นะครับจะเป็นเนื้อทองทิพย์นะครับผิวกระจกนะครับผมนะ นี่ นี่ครับผม ทองทิพย์ผิวกระจก นะครับผมนะ อ่า เหรียญนี้นะครับจะมี อ่าอุดมวลสารนะครับผมนะอุดมวลสารนะครับแต่ว่า เหรียญผมไม่มีนะครับจะอุดตรงนี้นะครับตรงเลขโค้ดนี้ นะครับผมนะ จะอุดมวลสารอยู่ที่สิบเหรียญนะครับเป็นเซอร์ไพรส์นะครับนอกนั้นก็จะเป็นเหรียญเปล่าๆนะครับผม อ่าอันนี้เหรียญนี้จะเลขโค้ดแปดเก้าหนึ่งนะครับผมนะ แปดเก้าหนึ่งนะครับ ถามว่าเหนือดวงเหนือดวงจริงๆครับนะครับกว่าจะได้มานะครับผมนะ นี่ครับ นะครับผมนะเป็นเหรียญเหนือดวงจริง นะครับไม่ต้องลงกล้องก็สวย นะครับผมนะ อ่า ขอบตัดนะครับ ไม่ต้องลงกล้องก็สวยนะครับผมนะ นี่ครับ ตอก จอจานนะครับผมตอกเลขโค้ดนะครับ สวยครับเหรียญจริงสวยสวยมากนะครับผมนะ อ่านี่ครับประมาณนี้เลย นะครับข้างล่างจะเขียนว่าเหนือดวงนะครับเป็นเหรียญหันข้างรุ่นแรกนะครับของพระอาจารย์ นะครับผมนะไม่มีเจาะห่วงนะครับห่วงจะเป็น อย่างนี้เลยห่วงจะเป็นเหมือนตั้งๆนะครับ นะครับผมนะ สวยมากนะครับสวยมาก นี่ครับ ข้างหลังก็จะเป็นยันสี่แถว ล้อมรอบด้วยข้างหลังเอ้ยล้อมรอบด้วยยันนะครับผมแล้วก็ตรงนี้นะครับจะเขียน พระประหลัดตะวันอิทธิโชโตวัดน้อมประชาสรรค์ สองห้าหกเจ็ดนะครับผมนะเป็นที่ระลึกสร้างกุฏิสงฆ์ นะครับผมนะสร้างกุฏิพระสงฆ์นะครับ อ่า สวยครับสวยเหรียญจริงสวยมาก นะครับผมนะ อันนี้จะอยู่ในรายการที่เจ็ดนะครับผมนะรายการที่เจ็ดเป็นเหรียญแจก ผู้ร่วมพิธีนะครับจัดสร้างก็ตีซะจัดสร้างง่ายๆครับห้าร้อยเหรียญ นะครับผมนะ อ่าแต่ จริงๆอ่ะจัดสร้างอ่ะ หนึ่งพัน เหรียญนะครับแต่ว่า อ่านำมาแจกแค่ห้าร้อยเหรียญนะครับอีกห้าร้อยเหรียญมอบให้พระอาจารย์ นะครับ อ่าหรือง่ายๆอาจพระอาจารย์จะไปมอบแจกผู้ช่วยนะครับผู้ช่วยผู้ช่วยงานกรรมการวัด อะไรประมาณนี้ นะครับผมนะเหรียญนี้ก็ ตอนนี้ที่วันนี้นะครับวันที่สิบเจ็ดนะครับผมนะ พารานะครับผมนะเหรียญนี้ก็อยู่ ประมาณพันถึงสองพัน เอ้ยพันต้นๆนะครับพันต้นๆไม่ถึงสองพัน นะครับผมนะเหรียญนี้ก็ของผมมีเจ้าของแล้วนะครับผมนะ อ่า อย่างน้อยก็ได้เก็บเป็นที่ระลึกนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ นะครับผมนะก็ ประมาณนี้นะครับเหรียญเหนือดวงของพระอาจารย์เจนะครับ โอเคครับผมนะก็ถ้าท่านไหนที่ชอบ นะครับผมนะก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามไปด้วยนะครับผมนะเหรียญนี้มีเจ้าของแล้วนะครับผมนะก็ไว้เจอกันคลิปหน้า part หน้าครับครั้งนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย